สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับประวัติของพระนเรศวรมหาราชไปแล้วใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะเราจะมา เรียนเรื่องพระยาพิชัยดาบหักกันบ้างนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ค่ะสำหรับตัวชี้วัดนะคะนักเรียนตัวชี้วัดนี้นะคะก็จะมีหนึ่งเรื่องนะคะก็คือนักเรียนสามารถเล่าวีรกรรมของบรรพบุรุษไทยที่มีส่วนปกป้องประเทศชาติได้นะคะ อ่านักเรียนคะเรามาช่วยกันตอบดีไหมว่าบุคคลนี้นักเรียนรู้จักหรือไม่ นะคะท่านมีความสำคัญอย่างไร อ่าเรามาเฉลยกันนะคะท่านก็คือพระยาพิชัยดาบหักนะคะท่านทรงร่วมมือกับพระเจ้าตากกอบกู้เอกราชคืนจากพม่านั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาดูประวัติความเป็นมาของท่านกันไปชมกันเลยจ้า อ่าเดิมนะคะพระยาพิชัยดาบหักมีนามว่าจ้อยนะคะเกิดเมื่อพศสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ที่หมู่บ้านห้วยคาเมืองพิชัยนะคะปัจจุบันเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเมื่ออายุสิบสี่ปีท่านก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นนายทองดีนะคะท่านมีนิสัยรักการต่อสู้นะคะและพระเจ้าตากสินสมัยนั้นทรงดำรงตำแหน่งพระยาตากนะคะท่านได้เห็นฝีมือจึงชวนเข้ารับราชการจนได้เป็นหลวงพิชัยอาสานะคะ เมื่อพศสองพันสามร้อยเก้านะคะพม่าตั้งค่ายล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ท่านได้เข้าร่วมกับทัพของพญาตากตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกไปได้นะคะและได้ช่วยพระยาตากโจมตีเมืองระยองและจันทบุรีนะคะได้ร่วมกันกอบกู้เอกราชคืนจากพม่าได้สำเร็จนะคะในเวลาในพศสองพันสามร้อยสิบนั่นเอง ค่ะลำดับต่อ ค่ะนักเรียนลำดับต่อมานะคะเมื่อพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชย์และโปรดเกล้าแต่งตั้งให้หลวงพิชัยอาสาเป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถนะคะ มีตำแหน่งเป็นนายทหาร เอกนะคะ เขาเรียกว่านายทหารเอกราชองครักษ์นะคะต่อมาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระยาศรีหราชเดโช จนในที่สุดได้รับบรรดาสูงสุดเป็นพระยาพิชัยเจ้าเมืองพิชัยนั่นเองนะคะ ในพศสองพัน สามร้อยสิบห้านะคะ พม่าก็ยกทัพขึ้นไปตีเมืองลับแลและ เมืองพิชัย พระยาพิชัยเป็นผู้นำออกรบป้องกันเมืองจนพม่าถอยทัพกลับไปนะคะ และอีกหนึ่งปีต่อมาทัพพม่าก็เข้ามาโจมตีเมืองพิชัยอีกนะคะ พระยาพิชัยก็ได้ต่อสู้กับพม่าจนดาบหัก ในที่รบ แต่ก็เอาชนะพม่าได้ จึงได้นามว่าพระยาพิชัยดาบหักนั่นเองนะคะ นี่คือที่ไปที่มาของพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ค่ะนักเรียนลำดับต่อมานะคะ เมื่อสิ้นสมัยธนบุรีแล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ก็ได้ชักชวนพระยาพิชัย ให้รับราชการต่อไป แต่พระราพิ พระยาพิชัยมีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีอย่างสูงต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงไม่ยอมรับราชการ แต่ยอมถูกประหารชีวิตตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไปนะคะ ดังนั้นพระยาพิชัยดาบหักถึงแก่กรรมเมื่อพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะคะ อายุได้ สี่สิบเอ็ด ปีนั่นเอง อ่าเรามาสรุปกันนะคะนักเรียน ท่านเกิดเมื่อพศสองพันสองร้อยแปดสิบสี่นะคะ ได้รับบรรดาศักดิ์สูงสุดเป็นพระยาพิชัยเจ้าเมืองพิจายพิชัยนะคะ ต่อไปก็ร่วมกอบกู้เอกราชคืนจากพม่า ต่อสู้กับพม่าจนดาบหักจึงได้สมญานามว่าพระยาพิชัยดาบหักนะคะ และถึงแก่อนิจกรรมเมื่อพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า รวมอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ค่ะนักเรียนลำดับต่อไปนะคะ เราก็มาทำกิจกรรมการให้นักเรียนกาถูกหรือว่ากาผิดนะคะ เดิมนะคะ ชื่อว่านายจ้อย ต่อเมื่อรับราชการเปลี่ยนเป็นชื่อพิชัยถูกหรือผิดนะคะ อันนี้ให้นักเรียนกาถูกหรือว่ากาผิดมาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ในไลน์ส่วนตัว teacher เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ ไปเรามาทำกิจกรรมกันนะคะ